ห่างหายไปนานเลยนะคะกับการเย็บผ้าจริงๆแล้วเนี่ยคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ทำมานานแล้วนะแต่ว่าไม่มีเวลาได้ตัดต่อเลยช่วงนี้พอมีเวลามากขึ้นก็มาตัดต่อคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าวิธีในการทำกางเกงขาสั้นเนี่ยทำยังไง อันนี้ก็เป็นเบสิกสำหรับการทำกางเกงขาสั้นทั่วไป ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าทำแพทเทิร์นกางเกงทำยังไง สามารถย้อนหลังกลับไปชมได้ เดี๋ยวยังไงจะฝากลิงก์ไว้ด้านบนนะคะ ยังไงก็คลิกไปตามลิงก์กันแล้วกันหากใครอยากรู้ว่าแพทเทิร์นของกางเกงขาสั้นทำยังไง เวลาที่เพื่อนๆวาดแพทเทิร์นกางเกง ให้วาดแพทเทิร์นตัวกางเกงให้พอดีกับรูปร่างของลูกสาวนะคะ เพราะว่ากางเกงอันนี้เนี่ยมันจะเข้ารูปนิดนึง เราจะใช้เทคนิคเย็บรูดที่ขอบของกางเกงก่อนที่จะนำมาเย็บติดกับตัวกางเกงนั่นเองเพื่อความสวยงามค่ะ กางเกงในวันนี้เนี่ยจะเป็นกางเกงระบายค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นระบายที่ขาแล้วก็ระบายที่กระเป๋านะคะ ก็จะดูเก๋ไก๋น่ารักไปอีกแบบนึง เราทำเป็นกางเกงกระโปรง กระโปรงนะคะ แล้วก็วันนี้มาเป็นกางเกงระบายกันบ้างดีกว่า ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่คุณแม่ที่มีสาวน้อยที่เรียกได้ว่าซุกซนชอบวิ่งเล่นแบบนี้นี่แหละ แต่ว่าอยากใส่กางเกงแต่อยากจะให้กางเกงเนี่ยมันออกแนวเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มระบายเข้าไปแบบนี้ได้เลย วิธีการทำไม่ยากเลย ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็มาดูกันนะคะว่าเราจะต้องตัดผ้ากี่ชิ้น แล้วก็ตัดผ้าสำหรับอะไรบ้าง
และนี่ก็คือผ้าทั้งหมดที่เราจะใช้สำหรับการทำกางเกงชายระบายของเราในวันนี้ค่ะ เป็นกางเกงชิ้นหน้านะคะ สลับแพทเทิร์นซ้ายแล้วก็ขวาตัดออกมาสองชิ้น กางเกงชิ้นหลังค่ะ สลับแพทเทิร์นซ้ายขวาตัดออกมาสองชิ้น กระเป๋าซ้ายขวา ซ้ายสองชิ้น ขวาสองชิ้นนะคะ ขอบกางเกงของเราอยู่ที่ความยาว เจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดเซนติเมตร สายยางยืดอยู่ที่ความยาว ห้าสิบเซนติเมตร เป็นยางยืดความกว้าง สองเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ผ้าเฉลียง เป็นผ้าสำหรับทำระบาย ระบายกางเกง สองชิ้น ระบายกระเป๋า สองชิ้น ความกว้างอยู่ที่ ห้าเซนติเมตร ระบายชายกางเกงอยู่ที่ความยาว เก้าสิบสองเซนติเมตร ส่วนระบายกระเป๋าอยู่ที่ความยาว ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ
ก็จะเขียนกำกับไว้ด้วยนะคะว่าเป็น ผ้าชิ้นหน้าชิ้นหลังฝั่งซ้ายฝั่งขวายังไงจะได้ไม่งง เขียนกำกับไว้นิดนึงจะได้ประกบถูก สำหรับวิธีการในการเย็บระบายนั้นนะคะ คุณผู้ชมสามารถย้อนหลังกลับไปชมที่ใส่กล่องกระดาษทิชชู่ได้ค่ะ ในตรงนั้นก็ได้อธิบายวิธีการเย็บย่นไว้แล้วนะคะว่าการเย็บย่นจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง แล้วก็ใช้ตีนผีซึ่งเป็นตีนผีเย็บขอบแบน เย็บขอบ เสร็จแล้วก็ เย็บย่นค่ะ ระบายประมาณนี้ได้ปรับความตึงได้อยู่ที่เลขเจ็ด และปรับความถี่ห่างอยู่ที่เลข สามจุดห้า ค่ะ
เมื่อทำระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาระบายมาติดกับกระเป๋าทั้งสองข้างค่ะ โดยหม่อมจะทำการติดกับกระเป๋า ด้านหนึ่งก่อน หมายถึงว่ากระเป๋าฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีผ้าสองชิ้นใช่ไหม เราเอาระบายเนี่ยติดกับผ้าชิ้นแรกก่อน เสร็จแล้วก็เย็บระบายติดกับกระเป๋าซึ่งเป็นผ้าชิ้นแรกค่ะ พอคลิปติดระบายกับกระเป๋าที่เป็นผ้าชิ้นแรกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนเย็บค่ะ ก็เย็บที่ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตรทำเหมือนกันทั้งกระเป๋าฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ หลังจากนั้นก็เอากระเป๋าฝั่งเดียวกันเนี่ยมาเย็บติดกันโดยประกบด้านถูกเข้าหากันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เย็บติดกันโดยใช้ตะเข็บที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรอีกเช่นเดียวกันค่ะ
เราจะเย็บเฉพาะ ปากกระเป๋านะคะ แล้วก็ ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ในส่วนที่เป็นส่วนโค้งตรงนี้ เดี๋ยวเราจะคลิปค่ะ แล้วก็กลับออกมา พอเย็บประกอบเข้าด้วยกันแล้วกระเป๋าของเราก็จะเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปรีดให้สวยงามแล้วก็พักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ส่วนตะเข็บเย็บย่นที่มันเลยออกมาตรงนี้ก็ดึงออกได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเย็บกันรุ่ยนะคะ จะเย็บ ตรงบริเวณฝั่งซ้ายแล้วก็ขวาของกางเกง เย็บกันรุ่ยค่ะสองฝั่ง ทุกชิ้นเลยนะคะ จะเย็บกันรุ่ยทั้งหมดค่ะ อันนี้เป็นกางเกงด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นกางเกงด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา อันนี้ด้านหลังฝั่งซ้าย ด้านหลังฝั่งขวา เสร็จแล้วนะคะ เราเอากางเกงมาประกบกันในลักษณะนี้ค่ะ เอาด้านถูกมาประกบกับด้านถูกนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังมา ประกบกัน แล้วก็ติดคลิป เดี๋ยวเราจะเย็บติดกัน ขวาแล้วก็ซ้ายทำเหมือนกันนะคะสำหรับขากางเกงทั้งสองข้าง เย็บ ฝั่งขวาแล้วก็ซ้ายติดก่อน แล้วก็กระเป๋าที่เราเตรียมไว้ก็เอามาเย็บติดในขั้นตอนนี้ด้วยเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เย็บเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป รีดล้มตะเข็บ ล้มตะเข็บไปที่ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายแบบนี้ค่ะ พอเย็บฝั่งนี้เสร็จแล้วเราจะเย็บ ตะเข็บ ประมาณ ตะเข็บชิดขอบค่ะ ตะเข็บ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร หรือตะเข็บชิดขอบ เย็บตรงนี้ติดกันเลย นี่ค่ะ ก็จะ ได้กระเป๋าแบบนี้นะคะ
กางเกงอีกข้างหนึ่งก็เย็บเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาสองชิ้นนี้มาประกบกันค่ะ นี้ด้านหน้า ประกบกับด้านหน้า ด้านหลัง ประกบกับด้านหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำการเย็บ ติดคลิปแล้วก็เย็บค่ะ เหมือนเดิม เน้นที่ตรงนี้นะคะ เป้าให้มันตรงกัน ตะเข็บเป้าให้ตรงกัน เสร็จแล้วก็ ทำการเย็บเลยค่ะ
ตอนนี้กางเกงของเราเนี่ยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะคะ ก็เหมือนกางเกงเลยล่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดชายที่ระบายแล้วก็ยังไม่ได้ติดตรงเอวนั่นเองนะคะ ก็เอาระบายมาติดที่ขาทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายทำเหมือนกันเลยค่ะ ติดคลิปเสร็จแล้วก็เอามาเย็บโดยใช้ตะเข็บที่หนึ่งเซนติเมตรอีกเช่นเดียวกัน เย็บระบายติดกับขากางเกงโดยรอบ หลังจากนั้นก็เย็บกันรุ่ยด้วยค่ะ เมื่อเย็บกันรุ่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พับตะเข็บเข้าไปแล้วก็เย็บตะเข็บชิดขอบนะคะ ยังไงก็ลองชมคลิปวิดีโอค่ะ จะเห็นว่าวิธีการทำเป็นยังไง ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ ในขั้นตอนนี้แต่ว่าไม่ยุ่งยากเลย เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ พอเอาระบายติดเสร็จแล้ว เย็บระบายติดขากางเกงที่ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตร หลังจากนั้นก็เย็บกันขอบรุ่ย เมื่อเย็บกันขอบรุ่ยเสร็จแล้วเนี่ยให้พับตะเข็บเข้าไปที่ขากางเกง แล้วก็เย็บชิดขอบนะคะ เป็นเย็บตะเข็บเส้นตรงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ตะเข็บของเราเนี่ยดูสวยงามนั่นเอง ทำเหมือนกันทั้งกางเกงฝั่งขวาแล้วก็กางเกงฝั่งซ้ายค่ะ
ทีนี้ขอบเอว เราจะเย็บ ปลายติดกันค่ะ โดยใช้เข็บ โดยใช้ตะเข็บที่หนึ่งเซนติเมตร แต่ว่าเราจะเว้นช่องสำหรับสอดยางยืดไว้ด้วยนะคะ กลับออกมา พับครึ่ง นี่เราก็จะได้ช่องสำหรับสอดยางยืด เดี๋ยวเราจะ เย็บจีบ เราจะใช้เข็มเนานะคะ จะทำ ตะเข็บรูด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเย็บยึดกับ กางเกง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขอบกางเกงของเรามันจะใหญ่กว่ากางเกง เดี๋ยวเราจะ เย็บย่นขอบกางเกงให้พอดีกับตัวกางเกงค่ะ นี้จะเอา ช่องสอดยางยืดไว้ด้านด้านหลัง ตรงแบบตะเข็บด้านหลัง ก็ติดคลิปโดยรอบเลย แล้วก็เย็บติดค่ะ เย็บติดได้เลย
มาถึงขั้นตอนในการเย็บติดระหว่างขอบกางเกงกับตัวกางเกงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นตะเข็บเส้นตรงก่อนก็ได้ แต่สำหรับหม่อมแล้วเวลาที่เรา เย็บกันรุ่ยด้วยจักรเนี่ยตะเข็บมันค่อนข้างที่จะแน่นหนาอยู่แล้ว หม่อมก็เลยไม่ได้เย็บตะเข็บเส้นตรงก่อน หม่อมก็เลยอาศัยว่าเป็นเย็บกันรุ่ยไปเลยโดยรอบในขั้นตอนนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเย็บเป็นตะเข็บเส้นตรงก่อนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ไม่ว่ากันเพื่อความแน่นหนานะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว ตอนนี้กางเกงก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> ดูเหมือนจริงเข้ามาแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนี้ก็สอดยางยืดค่ะ เมื่อสอดยางยืดเสร็จแล้วก็เย็บยางยืดติดกัน แล้วก็เย็บปิดช่องสอดยางยืด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กางเกงระบายของเราเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ก็จะเป็นกางเกงในสไตล์แบบผู้หญิงผู้หญิงน่ารักน่ารักนะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ หม่อมจะวาดแพทเทิร์นไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ในส่วนของกางเกงชิ้นหน้า แล้วก็กางเกงชิ้นหลังรวมถึงกระเป๋าด้วย เผื่อว่าใครอยากจะลองเย็บดูกันบ้าง แต่ว่าแพทเทิร์นนี้เนี่ยเป็นแพทเทิร์นของเด็กไซส์ขนาด สามถึงสี่ ขวบ ความสูง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าลูกสาวของใครอายุมากกว่าน้อยกว่าลองปรับวาดแพทเทิร์นกางเกงแบบง่ายๆดูได้ค่ะ เข้าไปดูคลิปแรกๆที่หม่อมเคยทำในส่วนของการทำกางเกงขาสั้นให้ลูกน้อยดูได้เผื่อจะช่วยได้นะคะ คราวหน้าเราจะมาทำผ้าปิดปากกันบ้างดีกว่า เข้าหน้าหนาวกันแล้วก็เลยคิดว่าอยากจะทำผ้าปิดปากแบบสไตล์ผ้าพันคอดูบ้าง อากาศหนาวๆพันคอได้ด้วย แล้วก็ยังใช้ปิดปากได้ง่ายๆ ไม่ต้องมาพะวะพะวงหน้าพะวงหลังเรื่องที่เก็บอีกต่างหาก ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้กันด้วย จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ เข้าหน้าหนาวกันแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วย อยู่บ้านเพลินๆ หาอะไรทำ ก็อย่าลืมมาหาไอเดียเย็บผ้าง่ายๆได้ใน Mommy and Millie นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ขอให้เย็บผ้ากันสนุกๆนะคะ สวัสดีค่ะ